โชว์กินนมเหรอ โอ้
ก็ไม่บอก
ยังไม่ได้
นม
ลูก ลูกหมา ตอบไม่ได้ค่ะ
ขาลูกโอ้ไม่ไม่เปิดให้น้องขอโทษจ้ะ
ได้เบอร์
โอ้อ่ะเอ็นตัวลงเออนั่นแหละ
อีกพี่พี่ก็กินนม
อ๋อชวนพี่พีกินนมเหรอครับ
กินให้หมดค่ะกินให้หมด อ่ะกินดูซิมีย่ากับมิก้าใครจะหมดก่อนกันเมียดูดเร็วๆ speed อึกอึกเลยลูก
โอ้ย
เหลืออีกตั้งเยอะ
ยังยังอีกยังอีกยังอีกยังไม่หมด
พี่พี่ก็ไป
ครับผม โอ้ย โอ้ย
อ่ะกดอีกละ
ใครตดนะ เมียตด โอ้ ตดอย่างเดียวหรือเปล่า
อีพี่ก็ไป
ครับผม
เด็กก็
โอ้ยโอ้ย เออ เออ ไม่ได้หนักเหมือน
เบาๆนะ
เออ ไม่ได้หนักเหมือนตอนอายุเด็กเอ้ยไม่ได้หนักเหมือนตอนเด็กๆนะ นี่จะสามขวบแล้วนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้
อีพี่ครับ
ครับผม
อีพี่ก็มันไม่ไหนครับมันไม่ไปไหนครับ
ค่ะ
หมามีไปไหนครับ
อ่ะเอามามิไปเห็นไหมมันไม่มีมันไม่จะไปขี่จักรยานละ
หมามีไปทำธุระหรือเปล่า
เอาดู พี่ไม่ให้เล่นด้วยถ้าไม่ทำผมอ่ะ
โอ้ย ไอ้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 โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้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 ยโอ้ยโอ้ย มีญ่าใส่แว่นอ่าใช่ครับมีญ่าใส่แว่นอ่าอ่ามีญ่าถอดก็ได้ เย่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 เอาวันนี้วันวันนี้อยากชวนพี่พีเล่นอะไรดีคะ
เล่นหมอน
เล่นหมอนหมอนเล่นยังไงครับเนี่ย
ก็เล่นแบบนี้
อ่าเล่นเล่น
อ่าอ่า
อ่า อ๋อเล่นอย่างนี้เหรอแล้วแล้วไงต่อลูก เอ้ย สมอบกทำไมลูก อ้าวเล่นหมอนอ้าวอ้าว เล่นหมอนเงี้ยลูก เล่นเล่นเล่นสไลเดอร์ไหมสไลเดอร์ที่
ต้องบอกเล่นด้วยมีมีดม
ต้องถอดแว่นเดี๋ยวมันล้มใช่ไหมลูก
มีดม
อ่าเดี๋ยวมันหล่นเดี๋ยวมันหล่นสไลเดอร์ไหมสไลเดอร์สไลเดอร์
ก็ก็ก็
ใจพี่พีต้องใส่แว่นเพราะพี่พีสายตาสั้น ใครจะหายตัวนะฮึบ หายไปไหนวะ ย่าหายไปไหนนะ เฮ้ย วายเข้าห้าง เดี๋ยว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  กระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์ no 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 อายเขา เดี๋ยวเดี๋ยวบัตรประชาชนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามา เอามา เอาบัตรประชาชนมา เอาบัตรประชาชนพี่พีมา คนนี้เหรอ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  เอาอะไรไปเอาอะไรของพี่พีไป เอาอะไรของพี่พีไป อันนี้มันบัตรบัตรสะสมแต้มนี่เอาไปทำไมขอคืนครับ ขอคืนครับผม ขอบัตรประชาชนคืนได้ไหมครับ เออขอบัตร เอ ที เอ็ม คืนด้วยฮะ ขอบัตร เอ ที เอ็ม แล้วไปใส่ตรงนั้นทำโอ้โห แล้วพี่จะกลับบ้านยังไงเนี่ย เอ ที เอ็ม หล่นไปเลยช่องนี้เนี่ยงั้นไปเอาบัตร เอ ที เอ็ม แต่ดีมาสลับกับของพี่พีไหม ท่านแน่รู้ด้วยท่านแน่ ไม่หลงกลด้วยเด็กคนนี้อ้าย พอเถอะครับพอพอแล้วครับคุณครับคุณท่านครับโอ้ยใบเสร็จอายเขาคุณท่านครับแล้วพี่พีจะไปเก็บยังไงล่ะเนี่ย หนูเอาไปทิ้งกันตรงนั้นน่ะ
อีวีเขาก็ หยิบยังไม่ไม่ไม่
ใช่หยิบ
อีเขาก็หยิบอะไร
มันหยิบยากก็หนูทิ้งกันแล้วพี่พีจะหยิบยังไงล่ะนี่
Oh no!
เออ
Oh no! อีวีเขาก็หยิบ อ๋ออืม ไม่กับย่าไม่ไม่ no ไม่ no ไม่
อ๋อโดนหน้าน้องอืม แล้วแต่ทำไมของเล่นมากองอยู่นี้หมดเลยนี่หมามีรู้กัน เอ้าแสดงว่าหมามีไม่รู้นะสิ ว่าหนูว่าซ่อนของเล่นไว้ตรงนี้ใช่ไหมหมามีไม่รู้ใช่ไหม หมามีไม่รู้งั้นพี่พีไปพี่พีไปฟ้องหมามีดีไหม
ไม่
ไม่ดีเหรอ
ไปกับย่า
อ่ะมีก้าออกไปก่อน มีญ่าจะทำลายหลักฐาน เอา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  เอาอีกคนนึงเก็บอีกคนนึงทำลายเอาเอา ก็คือหนูทิ้งทั้งตะกร้าแหละลูก ใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วหนูทิ้งทำไมล่ะลูก กราบ เอาเอาเอาก็ก็หนูก็เดินหนูเดินออกไปปุ๊บหนูเลี้ยวซ้ายออกไปลูกเออง่ายกว่า
ไม่กล้าไม่กล้า
อืมเดินออกไปปุ๊บเลี้ยวซ้ายปุ๊บ ง่ายกว่าลูกเอาปุ๊บพอให้
ยายาก็ไป
เอา
ยาก็ไป
เดี๋ยวเราช่วยกันเก็บดีกว่าเพราะว่า มันดูแบบว่าสกปรก เอา